สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับเรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เชิญชวนเช่าบูชาเหรียญย่านาครุ่นหนึ่ง มวลสารทองคำย่านาคที่ได้จากการถวายจากประชาชนตั้งแต่ปี 2540 ประดับอัญมณีแท้ 100% ศักดิ์สิทธิ์ศรัทธา ปาฏิหาริย์เพื่อจัดหารายได้สมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติศาสนกิจและอาคารจอดรถวัดมหาบุตรแม่นาคพระโขนง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้โนอาอยู่ที่วัดมหาบุตรนะครับ มาร่วมเฟรมสัมภาษณ์นะครับกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์สวัสดีครับ
เจริญ
ครับพระอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยอยากให้กล่าวถึงการจุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้หน่อยครับ
ในส่วน
เริ่มจาก
ของการจัดการสร้างเหรียญย่านาค
ครับ
รุ่นหนึ่งนะที่ ได้จัดกันขึ้นมานี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์ก่อนเลยนะอันดับแรกนะ เพื่อหารายได้ในการ จัดสร้าง อาคารจอดรถนะแล้วก็ศาลาสำหรับปฏิบัติศาสนกิจของญาติโยมสาธุชน
ครับ ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาทางวัดนะได้รับการร้องเรียนหรือปัญหาจากญาติโยมว่าที่วัดมหาบุตรทำไมที่จอดรถไม่มีหรือมีน้อยไม่ได้รับความสะดวกนะทางวัดก็นำปัญหาเหล่านั้นมาปรึกษากับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วก็คณะกรรมการวัดนะก็จึง มีดำรินะที่จะสร้างอาคารจอดรถ เพื่อใช้ สำหรับญาติโยมสาธุชนที่จะมาทำบุญที่วัด
ครับ
นะเมื่อตั้งวัตถุประสงค์แล้วนะก็ได้มาปรึกษาหารือว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะหาทุนในการจัดสร้างเพราะว่าโครงการนี้มูลค่าการก่อสร้างก็หลักเกือบ100 ล้านนะเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเราได้มาพิจารณาแล้วเรามีย่านาคนะเราจึงได้ขออนุญาตกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดว่าจะขอจัดสร้างเหรียญย่านาคซึ่งเดิมทีเรามีล็อกเก็ตอยู่แล้วนะจึงได้นำล็อกเก็ตตัวนั้นออกมาแล้วก็จังหวะที่ได้มาพบกับ ท่านเจ้าของคุณท็อปนะเจ้าของเจมส์มอลโลนะท่านก็มาดูแล้วก็บอกว่า ผมก็มีความศรัทธาย่านาคจึงอยากจะนำเหรียญล็อกเก็ตตัวเนี้ยเหรียญเนี้ยไป ออกแบบดีไซน์นะโดยใช้เพชรแท้
ครับ
ทองคำแท้นะซึ่งมูลค่าการสร้างนะมันก็มีต้นทุนสูงเราก็ถามว่าเอ้าแล้วถ้าสร้างมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบไหมเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าต้นทุนสูงแตะไม่ถึงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะหาวิธีในการโปรโมทหรือให้กับคนที่ศรัทธาจริงๆเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเรามันก็บอกอยู่แล้วว่าเพื่อจะร่วม ในการสร้างอาคารจอดรถนี้นะให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของทางวัด
ครับ อยากให้พระอาจารย์เนี่ยกล่าวถึงวัดมหาบุตรนิดหนึ่งครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนแล้วความเป็นมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ก็วัดมหาบุตรนี้นะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นวัดที่สร้างเมื่อประมาณปี 2305 นะต่อมาก็มีการบูรณะกันเรื่อยมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีตำนานในเรื่องของ ถ้าเราเรียกก็คือย่านาคพระโขนงที่ประชาชนจะรู้จักทั่วไปนะเพราะว่าเราก็ได้ติดตามทั้งในสื่อของภาพยนตร์หรือทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกคนทุกท่านก็จะเดินทางมากราบไหว้นะเพราะฉะนั้นวัดมหาบุตรจึงถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่และก็มีตำนานก็คือย่านาคพระโขนงนะที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ทราบกันมาแล้วนะก็จะไม่ขอ กล่าวมากเพราะว่าทุกคนทุกท่านที่มาที่วัดเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมากราบขอพรทั้งในเรื่องของความรักโชคลาภหรือตามวัตถุประสงค์ตามความปรารถนาของแต่ละคนแต่ละท่านนะวัดมหาบุตรนี้จึงได้รับ เขาเรียกว่าได้รับ ความอนุเคราะห์หรือจากญาติโยมสาธุชนทั่วไปเนี่ยมาทำบุญให้กับวัดนะฉะนั้นวัดเราก็จะต้องมีการพัฒนานะทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนนั้นได้เห็นว่าเราก็ได้รับเงินจากญาติโยมมาแล้วนะก็เอาเงินตัวนั้นมาทำประโยชน์หลายๆอย่างนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดเราก็เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศด้วย
ครับ ครับอยากให้พระอาจารย์เนี่ยกล่าวถึงเหรียญที่จะออก ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เหรียญนะที่กำหนดการเอาไว้ก็คือในวันที่ 25 ธันวาคมในช่วงเช้าเราก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศให้กับย่านาคก็ลูกของย่านาคแล้วก็บริวาร ที่อุโบสถจากนั้นในเวลา 13:39 น.ตามฤกษ์นะก็จะมีพิธี บวงสรวงแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกนะซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะท่านเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามก็จะได้มาเป็นประธานในการจุดเทียนชัยพร้อมด้วยพระสงฆ์เกจิที่จะมานั่งปรกอธิษฐานเจริญพระพุทธมนต์นะจึงเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนนะที่จะมาร่วมพิธีพร้อมเพรียงกันตามเวลาที่ได้กล่าวไปแล้วนี้
ได้ครับ ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
สาธุเจริญพร